อาจจะตรงกับชีวิตใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าดนตรีเนี่ยเป็นไกด์เป็น demo นะคะ แต่ว่าอยากมาร้องให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ จังหวัดพัทลุงฟังกัน ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะขอร้องเพลงก่อนนะคะ เจ็บ จริงๆผู้หญิงโดนหลอกหัวใจช้ำชอกเมื่อถูกหลอกให้รัก สาวดอนตาลา เจ็บจริงเสียยิ่งกลัก ถูกหลอกให้รัก รักแล้วมาพลักใจ ได้เลย เรียนอยู่ม.6 ดีดี แล้วพบดี มาบอกว่ารักจริง ใจ หลอกให้น้องหนีเรียนตอนเทอมสุดท้าย ตายใจ ลมลวงจนช้ำน้ำตา